ไปดูอีกหนึ่งปัญหาค่ะปัญหาเรื่องของระบบสาธารณสุขที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเป็นโรงพยาบาลใหญ่
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยมีคนไปใช้บริการ ห้าพัน กว่าคน
โอ้
แต่ว่าคนที่ต้องใช้เปลใช้เตียงอะค่ะ ห้าร้อยถึงหกร้อย คนต่อวันเลยแต่เจ้าหน้าที่เปลมีแค่
อืม
ยี่สิบสามคน
อ๋อ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเดือดร้อนหนักค่ะ หลังเจ้าหน้าที่เวรเปลนะคะ ขาดแคลนมีเพียง ยี่สิบสาม คนค่ะ ต้องคอยบริการผู้ป่วยที่ใช้รถเข็น ห้าร้อยถึงหกร้อย คนต่อวัน ด้านท่านผู้ว่านะคะ ก็สั่งรวมพลเฉพาะกิจเลยค่ะ ให้หน่วยงานราชการจัดเจ้าหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานนะคะ ไปช่วยวันละ สามสิบห้า คน ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นค่ะ ท่านนายชัยวัฒน์โกสุมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้หารือร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดปกครองจังหวัดท้องถิ่นจังหวัดกองทัพภาคที่สองตำรวจภูธรจังหวัดโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาและทางเทศบาลค่ะหารือถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาการให้บริการผู้ป่วยภายในโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาซึ่งขณะนี้นะคะกำลังขาดแคลนเจ้าหน้าที่เวรเปลหรือเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยค่ะแต่ละวันนะคะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการประมาณ ห้าพัน คน
อืม
และมีผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้รถเข็นต้องใช้เตียงเนี่ยวันละประมาณ
ค่ะ
ห้าร้อยถึงหกร้อย คนต่อวัน แต่เจ้าหน้าที่เวรเปลมีแค่ ยี่สิบสาม คนค่ะ
ผู้ว่าโคราชนะคะก็เลยขอความร่วมมือทุกหน่วยงานค่ะร่วมการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานเข้าไปรับหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่เวรเปลชั่วคราวนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วง เจ็ดโมงถึง สิบโมงนะคะ
อืม
รวมวันละ สามสิบห้า คนค่ะเป็นระยะเวลา สาม เดือนซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะคะซึ่งจะมีการจัดเจ้าหน้าที่หมุนเวียนกันไปช่วยบริการพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องนั่งรถเข็นทุกวันทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ทหารจากกองทัพภาคที่สองตำรวจภูธรจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอสมข้าราชการจิตอาสาและกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องผลัดเวียนกันเข้าไปทำหน้าที่ช่วยกันนะคะแก้ไขปัญหาระยะสั้นไปก่อนค่ะเพื่อให้บริการประชาชนและผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะซึ่งที่ผ่านมาค่ะแม้จะมีการเปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่เวรเปลเพิ่มแต่ก็ไม่ได้รับความสนใจมากนักนะคะอย่างไรก็ตามทางจังหวัดก็จะเร่งช่วยประชาสัมพันธ์ประกาศหาผู้ที่สนใจเข้าไปทำงานในส่วนนี้ต่อไปค่ะ
ค่ะ อาจจะต้องมีเรื่องของ
อืม
ค่าเบี้ยเลี้ยงหรือว่าแรงจูงใจมากขึ้นหรือเปล่าอ่าถึงจะมีคนมาสมัครเพิ่มขึ้น
ค่ะแต่ว่าที่ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานี่โรงพยาบาลขนาดใหญ่จริงๆนะคะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ก็คือคนเยอะมากนะคะยังไงก็ต้องช่วยกันไปก่อนนะคะช่วงนี้นะคะ
อื มค่ะก็เป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นสามเดือนนี้จะพยายามหาคนมาทดแทนให้ได้นะคะ
อืม ค่ะ